อิ่มและ อะ หาวิธีกินฟรีอีกดีกว่า อืม อืม
คุณแอน คุณกำลังทำอะไร
อ๋อ ก็แอนกำลังหาวิธีกินฟรีอยู่ไงคะหัวหน้า มันง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่พอเรากินเสร็จใช่ไหมคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปโวยวายที่ร้านค่ะว่าทำไมทำไม่สะอาดเลยแค่นี้เราก็ได้กินฟรีแล้วค่ะ
ทำกันง่ายแบบนี้เลยเหรอ
อ้าวง่ายสิคะหัวหน้าอยากลองบ้างไหมคะเดี๋ยวให้ยืมผมค่ะ
เออไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไรเกรงใจอะ
อืมงั้นขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอาเงินคืนก่อนค่ะ ป้าคะ ผมป้าเนี่ยล่วงไปในข้าวกล่องอีกแล้วค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะ
นี่มันผมยาวนี่จ๊ะมันไม่ใช่ผมป้านะ
ป้าคะถ้าไม่ใช่ผมป้าเนี่ยแล้วจะเป็นผมใครคะ ป้าจะบอกว่าหนูดึงผมตัวเองแล้วเอาใส่เข้าไปในข้าวกล่องอย่างนั้นเหรอคะหนูเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะมีเกียรติไม่ทำอะไรที่ไม่ดีแบบนี้หรอกค่ะ
อืม อ่าถ้างั้นป้าขอโทษแล้วกันนะ เออ งั้นเดี๋ยวป้าคืนเงินให้ นี่จ้ะ
ก็ดีค่ะขอบคุณนะคะที่ยังคืนเงินให้แล้วที่หลังอ่ะป้าทำให้มันสะอาดสะอาดอย่ามีผมตกลงไปอย่างนี้อีกนะคะ เฮ้ย
จ้ะจ้ะ
อ้าว แม่ครับแม่เป็นไรหรือเปล่าครับยืนจ้องกล่องข้าวทำไมครับ
ก็เนี่ยลูกค้าเขาเอามาคืนเขาบอกว่าแม่ทำผมตกลงไปในข้าวอ่ะ
แล้ว แม่รู้ไหมครับว่าเขาเป็นใครเขาชื่ออะไร
แม่ไม่รู้หรอก แต่แม่สงสัยว่าผมมันตกลงไปในข้าวได้ยังไงในเมื่อแม่ใส่หมวกทำอาหารทุกครั้งเลยแล้วแม่ก็ไม่เคยทำของสกปรกให้ลูกค้าเลยนะ
หรือว่า จะเป็นคุณแอนพนักงานใหม่ที่บริษัทผม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาแต่งตัวดีนะแต่งตัวเหมือนพนักงานออฟฟิศอะแม่ก็เพิ่งเห็นเขาเมื่อไม่กี่ครั้งนี่แหละน่าจะเพิ่งมาอยู่แถวนี้มั้ง
ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละครับ เพราะว่าผมเห็นกับตาว่าคุณแอนอะเอาผมตัวเองใส่ลงไปในกล่องข้าวแถมเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาทำวิธีนี้บ่อยแล้วก็ได้กินฟรีทุกครั้ง
โอ้ยแล้วอย่างนี้แม่จะทำยังไงอะลูกเจอคนแบบนี้แม่ก็แย่นะสิ กลุ้มใจจริงๆเลย
เอาอย่างนี้กันคุณแม่ เดี๋ยวผมไปตักเตือนเขาหน่อย คนแบบนี้มันต้องโดนกันบ้างนะครับ
เออ นี่ แล้วเมื่อไหร่ลูกอ่ะจะลาออกจากผู้จัดการ แล้วมาทำงานช่วยแม่ที่ร้านสักทีล่ะ
โถแม่ ผมบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่า ผมขอเวลาตัดสินใจหน่อย แม่ก็รู้นี่ว่าตอนนี้ผมเป็นถึงผู้จัดการแล้วนะ
เป็นผู้จัดการให้กับคนอื่นเขาอ่ะ สู้มาเป็นเจ้าของกิจการเองไม่ดีกว่าเหรอลูก แม่เชื่อว่าความสามารถระดับลูกอะนะ จะทำให้ร้านเราอะก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาไปมากกว่านี้นะ
ครับแม่ ถ้างั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาให้คำตอบนะครับว่าผมจะเอายังไง
จ้ะ
ส่วนตอนนี้ ผมขอตัวไปเคลียร์กับคุณแอนก่อนนะครับ คุณแอน
คะ
อันนี้ข้าวกล่องของคุณใช่ไหม เมื่อเช้าที่คุณเอาผมใส่ลงไป
อ๋อใช่ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าร้านนั้นมันเป็นร้านของแม่ผม
เอ้า จริงเหรอคะหัวหน้างั้นวันหลังแอนไม่ทำแล้วค่ะ
นี่ คุณไม่คิดจะสำนึกผิดหน่อยเหรอ ขอโทษผมสักคำก็ไม่มี
เอ้าก็แอนบอกไปแล้วไงคะว่าวันหลังแอนจะไม่ทำแล้วแล้วทำไมต้องขอโทษอะไรอีกอะคะ
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ ผมไม่รู้จริงๆเลยว่าคุณนี่โตมาในครอบครัวแบบไหน ถึงคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ผิด
โอ้ย โอเคทำแค่เนี้ยทำเป็นบ่น
หัวหน้าครับ พอดีว่า ผมมีเรื่องจะคุยกับหัวหน้าครับ
คุณเช็คเรื่องของคุณเนี่ยเอาไว้ก่อน คือผมก็มีเรื่องสำคัญที่จะบอกคุณเหมือนกัน คือบริษัทของเราเนี่ย มีแผนที่จะ
เอ้า ผู้จัดการเก็บของไปไหนเหรอคะ
เมื่อกี้ฉันเพิ่งมาลาออกมา
เอ้าผู้จัดการเราออกแบบนี้ถ้าอย่างนั้นแอนก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการแทนแล้วสินะคะเพราะว่าแอนเนี่ยได้บรรจุแล้วยังไงก็ได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอน ว่าแต่ ลาออกไปทำงานเลยเหรอคะ อย่าบอกนะคะว่าจะไปขายข้าวข้างถนนนะคะ
ใช่
โอ้น่าสงสารจังเลยนะคะเป็นผู้จัดการอยู่ดีๆแต่ว่าอยากไปเป็นพ่อค้าขายข้าวข้างถนนซะอย่างนั้นอ่ะ คงร้อนน่าดู สู้แอนก็ไม่ได้ได้เป็นพนักงานนั่งอยู่ในแอร์ฉ่ำๆแบบนี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะคะ
ครับ ผมก็ขอให้คุณโชคดีเช่นกันนะ คุณแอน
ค่ะ
ได้แล้วครับ
เฮ้ย สงสารคนแถวนี้จังเลย เมื่อก่อนเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการแต่ว่าตอนนี้ต้องกลายมาเป็นพ่อค้าขายข้าวข้างถนน เหม็นจังเลยอ่ะ เหม็นกลิ่นตัวผู้ใช้แรงงาน
ทำไมเหรอครับ ผมขายข้าวข้างถนนแล้วมาทำไม ผมก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็เป็นงานที่สุจริตด้วย ไม่เคยคดโกง เนียนกินฟรีเหมือนคนแถวนี้
นี่ แกด่าฉันเหรอ
เปล่า ผมไม่ได้ด่าใคร ผมก็แค่พูดลอยๆ ใครอยากจะรับก็รับไปสิครับ
ไอ้พ่อค้าขายข้าวข้างถนน ฉันขอให้แกล่มจม ไม่มีลูกค้าเข้าร้าน ขอให้ร้านแกเจ๊ง ไม่มีใครอยากกินหรอกไอ้ข้าวสกปรกสกปรกร้านแกอะและแกอย่าคิดนะว่าฉันจะกลับมาเหยียบร้านแกครั้งที่สองอะ เฮ้ย
เชิญครับ แล้วก็อย่ากลับมาให้เห็นอีกแล้วครับ ลูกค้าครับ ขอโทษด้วยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ครับ ทราบดีครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
อืมคุณซันมีอะไรให้แอนรับใช้เหรอคะ หรือว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้แอนเป็นผู้จัดการแทนคุณเชคคะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้คุณแอนทราบนะครับ คือว่าตอนนี้บริษัทของเราเนี่ยขาดทุนนะครับ สาขาของเราเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีกำไรเลย ทางสำนักงานใหญ่เขาก็เลยจะยุบสาขานี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมแจ้งคุณเช็คไปแล้วนะ ซึ่งคุณเช็คเนี่ยเขาก็แสดงความรับผิดชอบนะครับ โดยการที่ลาออกเอง ส่วนคุณยังไม่ผ่านโปรใช่ไหมครับ ที่ผมเรียกคุณมาวันนี้ก็เพราะว่า จะให้เงินคุณนะครับ งั้นผมให้เป็นรายวันแล้วกัน
ค่ะ
นี่ครับ ส่วนของ คุณแอนนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณยังอายุยังน้อยนะครับ คงหางานได้ไม่ยาก ถ้างั้นเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีว่ามีของต้องเก็บอีก แล้วก็อีก2 วันเนี่ย คุณก็ช่วยเก็บของแล้วก็ออกจากบริษัทด้วยนะครับ
ค่ะ 5,000 โอ๊ยแล้วฉันจะเอาอะไรกินวะเนี่ย จ่ายค่าห้องเดือนนี้ก็หมดแล้วอะ โอ๊ย โอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าจะได้เลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งผู้จัดการสักหน่อย โอ๊ย
เอาผัดซีอิ๊วกล่องหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับ นี่ คุณยังจะมาร้านผมอีกทำไม ไหนบอกว่าร้านของผมสกปรกไม่ใช่เหรอแล้วยังจะมาเหยียบอีกทำไม
คุณเชคคะคือว่า ฉันหิวข้าวอะค่ะแต่ว่าฉันไม่มีเงินเลยอะเงินที่ได้ชดเชยมาฉันก็เอาไปจ่ายค่าห้องหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วมันยังไงมันคือปัญหาของผมเหรอ
คุณเชคคะฉันขอโทษจริงๆนะคะแต่ว่า ตอนนี้ฉันหิวมากๆอะฉันไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วอะค่ะ จริงๆฉันชอบกับข้าวร้านคุณมากเลยนะคะแต่ขอโทษที่ฉันพูดไม่ดีอะค่ะ
วันก่อน คุณยังมาด่าที่ร้านผมยังสาปแช่งร้านผมอยู่เลย แล้ววันนี้ คุณยังจะมาขอผมกินฟรีเนี่ยนะ คุณฝันไปเถอะผมไม่ให้คุณกินฟรีหรอก
คุณแชร์คะฉันขอร้องแล้วนะคะฉันหิวข้าวจริงๆฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจที่ฉันแบบ
พอ คุณไม่ต้องพูดแล้วละปัญหาของคุณเองคุณก็แก้ด้วยตัวคุณเองสิคุณจะมาให้ร้านสกปรกข้างทางอย่างผมช่วยทำไม ออกไปซะ
แต่ว่าฉันขอนะคะฉันหิวมากจริงๆอะฉันไม่มีตังค์ด้วยอะฉันหิวอะคุณฉันขอ
ออกไปสิ ผมจะไม่พูดอีกรอบนะ
คุณ
เช็คลูก ให้เขากินเถอะลูกสงสารเขานะ
โถคุณแม่ คุณแม่ก็เห็นเลยครับว่าเขาทำยังไงกับผมบ้าง เขาดูถูกเราสารพัด
นะ แม่สงสารเขาน่ะให้เขากินเถอะนะลูกนะ นึกซะว่าทำบุญ
ก็ได้ครับ ผมเห็นแก่แม่ผมนะ ครั้งนี้ผมจะช่วยคุณก็ได้ แต่คุณต้องสัญญานะว่าคุณจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีก
ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบนี้กับใครอีกฉันขอบคุณนะคะฉันขอบคุณคุณมากจริงๆอะ
โอเค แล้วคุณอยากกินอะไรล่ะ
เอา เอาอะไรก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งรอก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ